ต้องลาจากนี้
อุ้ยเขาตะโกนแล้วมีคนมา ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ลาจากกันค่ะ
นี้
คงเป็นครั้งสุดท้าย
เริ่มพัดตึง
นี้
ไอ้เหี้ยกูตกใจหวยเค
คนหรือเห็นเป็น
ไอ้ที่ประเทศนี้เขามีประกวดร้องเพลงว่าเดี๋ยวส่งไป ชื่อบะหมี่กับเบน
มา โรงพยาบาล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 
บาลโรงพยาบาลลูกโรงพยาบาล
ไปยัง
นะส่งไอเวนไปแข่งนะคลิปอะ
พอละ
โอเค
โกหกเออ
50ยังอ่ะ
ยัง
โลเลไม่เคยจำสัญญา
ไม่เอาละ 50ไปเขียด เอาไปก็เท่านั้นแหละ
แหม
เอาไปข้างนั้นหมายถึงอะไรคือจะเก็บไว้เหรอ
ก็ไม่ได้ซื้ออยู่ดีรถอะ
เหรอ
เกลียด
เออ321หรือกิฟมาให้ก็ได้
ฮะ
เฮ้ย ให้ทำไมอะแตง ขอบคุณนะแตง
ตู้โรงพยาบาลไหนวะหลังโกดังเหรอ
แจกไปลูก เออ
ย่า
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวข้าเข้าไปข้าจะตะโกนนะ
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วอ้าว
ไม่ต้องเกิดไม่ต้องเกิดนะ
ข้าจะตะโกนว่าข้ามาแล้ว
ไว้กว่านี้
มาแล้วมาแล้ว
มหนึ่งเรียกมสองต้องการกำลังเจิม
โอ้ผมอะไรวะน่ะ
เหี้ย กูกดออก
เดี๋ยวกูไปต่อยเอาเดี๋ยวกูไปต่อยให้เดี๋ยวกูไปต่อยให้
กดเข้ามาใหม่ดิ
เร็ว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 
ไม่แหก เป็นตายอยากตายห่าหมด โอ้ บอสกูมง
เออพี่ชาร์ปอยู่ขวาพี่ชาร์ปมันอยู่ขวาเอ้ย
ตาไปเล่นข้างในก่อนตาไปเล่นข้างในก่อนตาเล่นข้างในก่อน
ลูกโรงพยาบาล เล่นอยู่อย่างไกลอ่ะ อ่าอึ้งอ่ะ
เฮ้ย ไม่ได้ตีเลยตีทีนึงตีหัวเพื่อนด้วย <laughs> กูตาย
เบนเพื่อนตายเบน อ้าวไอเบนมันไปอยู่ไหนวะ
เป็นมันตายไปไหนวะ เป็นอยู่ไหนอะ
อยู่ในกองศพตรงนู้นอ่ะ
เก่งมากเก่งมากที่หากันเจอเก่งมาก
โอ้อะไรขนาดนั้นนะ โอ่งจัดเลย
ไปตายทำห่าอะไรตรงขอบวงกูอุ้มมึงไม่ได้ไอ้โง่ ค่ะ เออกูชุบอยู่ ตายแก มึงนี่มันโง่จริงๆเลยนะเนี่ยกูบอกให้ไปชุบเพื่อนมึงไปตายทำไม มึงพูดดิ
แอบเก็บได้ปะแอบเก็บได้ปะ
เก็บดิ
ยังไม่ทันได้ตียังไม่ทันได้เดินเลยชิบหาย
เนี่ย
อืม อืม
คนแอบเก็บมีคนแอบเก็บ
<laughs>
โอเค โอ้
ไม่ต้องพูดเลย
มันตีกูไม่ยึดอ่ะมันตีอยู่นั่นน่ะเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีเฮีย
กูเห็นไอ้เบนลอยขึ้นฟ้าเมื่อกี้
อยู่ตรงหลุมไปแล้วเนี่ย ตีกูอยู่นั่นน่ะไอ้เหี้ยให้กูเดินหน่อยก็ไม่ได้กูเกิดมาก็ตีกูตีกูอยู่นั่นน่ะ
เมื่อกี้กูตีหลังไอ้ทองแตกเลยเมื่อกี้
ไอ้กันอ่ะ
โรงพยาบาล
มาทำอะไรที่นี่
โอ้ยแล้วรถก็ล็อกไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้ว
เออกูมากูก็ตาย เอามาอย่างไกล
เอ อ
เลย
ไอ้เราโดนเลยที่หลังอ่ะปึ้
ไอ้มีมึงอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่โรงพยาบาล
งปึ้ ง
มึงเบิกเอาผาดมารับด้วย
ไม่ได้เกิดนี่หรอ
เจอกันโรงพยาบาล ฮัลโหลครับขึ้นครอบครัวหรือยังครับ แบบนั้นอะ
เออ
วิ่งไป
แล้วคุณเจ้าคายขึ้นแฟมยังอ่ะ
กูก่อน
ทำไมอ่ะ
ขึ้นนะครับขึ้นยังก็อยากรู้ก็อยากจะ
อ้าวก็ถามเฉย
ก็ถามว่าทำไม
รู้ ก็อยากจะรู้
คือมึงเก่งมากเลยดิ
อะไรก็อยากรู้เฉยๆเอ้า ดูดิ
มึงกับกูปะล่ะ
ดูคนเราหาเรื่องกันจัดอะดูดิ
ไปมึงกับกูปะล่ะ
บอกว่ารักแค่เพียงลมปากฝากแพ้ใจ
ไม่น่าถึงกูนะมึงอ่ะ
อะไรนะ
ฝีมือมึงยังไม่ถึงกูอ่ะ
อ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้
รถสี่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 ไปรถสี่
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ยอมก็ได้
เหลือเกมเดียวพี่เหล่ามาเลยมา
มันเอาจากไหนอะ M4 มันพาไม่ได้อะ
บอกว่ารักแค่เพียง
หลุบไหนดีกว่าหลุบไหนดีกว่าเอาเงี้ย
หมดแล้วไม่มีลูปแล้ว รถกูก็เกือบสู้เอาผ่านได้อยู่นะ
ยิงแม่งล้อกูยิงแม่งล้อ
คือถนนก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนะมันแวะข้างทาง
แม่งเก็บทุกเสาเลย
ทำอะไรเก็บทุกเสาอะ
เก็บแต้มเก็บแต้ม
แม่งเอาทุกเสา
ถนนก็ตั้งกว้าง
โอ้ย
<laughs> ไอ้คิดมึงดีเลยแต่ว่า ใจมันหายละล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 ายไปกับเธอ
เพราะผมโฟแบงกูไปไหนวะ
กูไว้หนวดดีไหมวะ ไอ้มี เฮ้ยทำไม หน้ากากมันขึ้นไม่ยุดเลยเว้ย
ไม่ต้องรีบนะเพื่อนรออยู่
อ๋อเราสะดุดล้มเอา
เจ้าจะยิงข้าทำไมวะ
โลกนี้เล่นไปยัง
ไม่ได้ยิน
ยัง
ยังจะอีกครั้ง ไปไม่เหมือนเก่า เหลืออีก2 นาทีเองนะ
เออ2 นาทีเล่นได้
ลม
พี่เหลามายังโอเค
ต้องลาจากไหน
มีคนมามีคนมา
อุ้ยเขาตะโกนแล้วมีคนมา ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ลาจากกันค่ะ
นี้
คงเป็นครั้งสุดท้าย
เริ่มพัดตึง
นี้
ไอ้เหี้ยกูตกใจหวยเค
เขาจะรำคาญปะวะ
ไอ้เกน
เสียงตัดเสียงตัด
ไอ้เก
ไม่แตกวะ
หมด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  หมดแล้ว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 
อะไรหมด
I'm so sorry พี่เหลา
ดูบอลหมดแล้ว
บอกหมดแล้ว หลุดบล็อกหมดแล้วบอกเขาดิ
เอ้ย หมดแล้วหมดแล้ว
บอก
พี่หมดแล้วไอ้เว้นหมดแล้วไอ้เหี้ย
หมดแล้วหมดแล้วพี่หมดแล้ว
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษไม่มองโทษครับโทษ
ไม่เป็นไร
เอา
ครับโทษครับ
บ๊ายบาย
บอกว่ารักแค่เพียงลมปาก
ทำไมวงมันไม่
ฝากแพ้ใจ
ขึ้นมา
น้ำตา
มี
กูมีไฮไลท์ด้วยแล้วเดี๋ยวกูจะไม่ปิดเสียงด้วยไอ้เหี้ยอ้าวรถหาย
อ้าวหายหมดเลย
อ้าว
อ้าว
มันต้องเบิกรถ
เบิกเหรอใช่เหรอ
อ้าวเหรอ
เบิกไงอะ
มันไม่ใช่เบิก
ใช่เหรอวะ
แต่เราจอดรถข้างนอกนะ
รถมันหาย
อ้าวเหรอครับพี่รถหายไหม
มาเลยขึ้นมาเลย
มีขึ้นไปพารถดิ
กดออกมาแล้วกด E เก็บไอ้เบิกไงไม่ได้กดเบิกกันเหรอ ไปเลยเดี๋ยวพาไปพาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย เออ ไปเลยไปเลยไปไม่ลง
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
หัวแข็งปัก
หัวแข็งปักอ่ะ
เฮ้ย
ตื้อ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 
อะไรตกใจหัวอะไร
โอ้ยหัวมึงเนี่ย
ตกใจหัวอะไร
ฉันเคยลองเริ่มมาไอ้เจน
เกิดมาใครก็ไม่รู้แต่ใส่ชุดไอเคอะไร
ตีกูทำไม
กูไม่ตีมึงตอนไหนอ๋อขอโทษครับ
เสียงตัด
<laughs> ไอเกะคือนึกว่าเรียกไง
เปี ยงฝ่าพาเปียง
เรียกก็เลยตีหัวไปทีนึงไง
เปียง เปียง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 หายไปใส่พี่
เหมือนว่าหัวใจ ของ มันยัง
มี ละ
มีแค่
เฮ้ย
เธอ
เธอทั้งที่มันกันนานแล้วจบกันนานแล้ว
ที่นี่มันมีแต่นักร้องหรือไงวะ
ไม่มีใครแล้ว
แบบนี้ไม่มีแต่นักร้องว่ะ
จริง ขอ
จึง
ขยันร้องซะด้วยเฮีย
การประกวดร้องเพลงหน่อยครับ
รักไม่รั
ไม่ปลดหนี้
ขอการประกวดร้องเพลงหน่อย
กคนอื่นเลย
มาแล้วมาแล้ว
ใคร
แล้ว
โอเคหายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวจะไปถามไม่ได้ให้นะว่าเออมีประกวดร้องเพลงให้ไหม จะส่งชื่อบะหมี่และเบนไป
หัวใจ
ไม่ปลดหนี้
เออไม่ปนนี้ได้อยู่เดี๋ยวกูไปเล่าเรื่องเศร้าๆให้เขาฟัง แล้วค่อยร้องเพลง
ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยเดี๋ยวต้องเริ่มและ
มา
story
เออ story ต้องมาก่อนแหละ
คือผมอะ
คือผม
คือบอสผมอะก็ติดดีครับ
อะอะไรนะ
ผมมาหาปลดหนี้ให้บอสผม ตอนนี้เขาป่วยจะตายอยู่แล้ว
ว่าป่วยเป็นอะไรครับ
เป็นบ้าครับ
พูดได้ดีๆหน่อย
ทำไมไม่บอกว่าเป็นมะเร็งลูคีมงลูคีเมียวะ
โอ้โห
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 อันเนี้ยมันดูน่าสงสาร
เป็นดาวครับดาวซินโดรม
เป็นดาวครับ
โอ้โห
ดาวมหาลัยเหรอครับดาวซินโดรมครับ ยังมีแค่เธอ
เขาก็
แต่ที่ตรงนี้ไม่มีใครแล้
รถได้ปะน่ะ
ว
เดี๋ยวรถก็หายอีก
ไม่กล้าไป รักคนอื่นเลย ไม่ไหว เดียวในหัวใจ ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหน จะ รักได้เมื่อไหร่ ส่งเสียงหน่อยแล้ว ทุกคนชูสองมือสูงๆว่าฉันนั้นลืมไปแล้ว
ชู ชูฝ่ามือ ชูฝ่ามือ
เราต้องกดเข้าไปอีกมิติปะ
ชูสองมือ
อ๋อไม่ขึ้นนี่หว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้อ่ะยังวงยังไม่มา
มันต้องกดนะมันรอเวลาถึงอ่ะ
ไม่รู้ว่าต้องกดไหมอ่ะแล้วว่า
ใช่รอวงมาเดี๋ยวต้องกด
เอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมึงดูทรงผมไปเอ้ยดูทรงผมไปทอม
ส่งไอ้เฮียมัน